สวัสดีสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาสู่ทุกคนเด้อต่อจากคลิป ที่แล้วเนาะพี่น้องคลิปที่สองเนาะจะเป็นสอง อี พี เลยพี่น้องเลย นะครับเราจะมาดึงอีกพี่น้องเลยมาลุ้นกันมาสีมานอยู่บ่เนาะ เบิ่งกันไปเรื่อยๆพี่น้องเลย ต่อไปหน่อย ได้แล้วเป็นกลางเลย
แม่นใช่ดิ ปลาดุกใส่แต่ปลาดุกก่อนนะ
ไอ้เงี้ยเสียงออกได้คือ
มันจะใส่หมดเลย
ปลาเลยบ่
ฮะ
มีปลาเลยเนาะ
ตัวน้ำปลาด้วย
จะแบ่งออกอยู่
เอาแบ่งออก เอาเนี่ย ตัวนั้นไปใส่ปลาดุกแบ่งที่ตัวนี้เบิ่งเบิ่ง ดีอยู่บ่ล่ะไปสอบเบิ่งก็ได้เออ ตัวนี้เอาไว้ใส่ปลาซิวเนี่ย
โยนสิ
แม่บ่ได้สอบปลาซิวใส่เงี้ยบ่แบบ สอบผู้สร้างนะ
ตัวตัวตัว
มันมันฮิตเลย ไปสอบปลาซิว ไม่ดี
โอ้ อะไรอ่ะ มันก็ปากมันลง อ่ะพี่น้อง สิมามาหลอบดิ มีที่ไหนยังไงที่เก่าอยู่ อ๋อทุกยังมันคือเก่าอยู่ อ่ะรุดกันพี่น้อง อ๋อทุกอ๋อ รอบนี้แห้งไร อ่ะเก็บเอาเก็บเอามันฉีดโดด โอ้ดูบอกกระสอบป่ะเอาตัวนี้ใช้กับก้อนก็ได้ ใส่กระสอบใช้กัน อ๋อทุกขวบลายสิ พี่น้องเลยเด้เด้ เอาไปไหม เอาไปไหม โอ้ เต็มอายะอยู่ เออเออ โอ้ ไหนได้ สามสี่สิบพี่น้องพอ กล้วยมาจาก ทางนี้ก็ปลาขาว ปลาน้อยนะพี่น้องที่เลือกออกเห็ดปลาแดกเนาะ คันดูเรือนี่ก็เลยเห็ดปลาแดกก็ได้คือกันนะพี่น้องปลาซิวนี่ ไปเห็ดปลาแดกหรือว่าปลาเตาเนาะตำเจียวปลาเตา ประเภทนี้ นี่พอดีปีพอดีมัดในสำนี่เขามีไผ่ ปลารสนี่กับท่าเรือออก ไหลเวิร์ดนะซุ่มนี่ คือว่ารอบนี้โอเคพี่น้องเลย ก็บริเฮิงเนาะประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีเนี่ย ยังยังมันคือเก่าอยู่ ไปให้ว่าเอคอโตเอาจิบลงก่อน พี่น้องเลย อ๋อทุก สี่ห้าสิบโลเลยนี่ ไปเอาเมื่อ เสือก็พี่น้อง เสืออยู่ไซนี่นี่ เอาเมื่อน้ำไหนเสือใส่เสือเมื่อไหน
ตัดเอาดีวะอืม
เมื่อไหร่วะล่ะ จะไปแก้แล้วตายเลย อืมไปเมื่อ เอาเอาฝ่า ว่าสี่ห้าสิบโลเลยพี่น้องไอ้ฮะ เมื่อไรเนาะ เดี๋ยวอีกประมาณสามนาทีหรือว่าสิบห้านาทีจะชี้ยามอีกเนาะเพราะว่า มันถือเรื่อยๆนะจ๊ะน้ำมันแห้งทีเนี้ยแล้วก็ร้ายเพาะพี่น้องเขาก็อยากฟ้าเฮืองนะอย่างจิบมัน หักมันเพ่ด้วยว่าจิบมันขาด ไปรอหลุดต่อไปพี่น้อง ไปพี่น้องรอบที่สองเนาะ รอบ สองไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยถ้ามันถืออยู่ถ้ามันถือกับสียามไปเรื่อยๆเนาะ ตัวนี้เขาสีเปลี่ยนใจพี่น้องเอ้ยมันเน่าได้ครับบ่เอา ตัวนี้ เดี๋ยวเขาเอาจิ๊บขึ้นอย่างที่เท่ดง เพราะว่า ปลาซิวนี่มันเห็นยังกับบ่ได้นะมันเน่าละถ้าเสียเมื่อให้ใกล้กับเมื่อบ่ได้พี่น้องว่าทางเมื่อกันน้ำเต็มนี่สิ เพื่อสิย่างหอดเพื่อสิโจมเมื่อกันทั้งปลาใหญ่ปลาน้อยก็ได้เติมมาพี่น้องเติมได้เอาเมื่อ เออมันสิยาม กดออก พอผมเอาเมื่อเอาเมื่อยานมัน โอ้เยอะได้ดีว่ะ โอ้ เจ็บเพิ่นมือพี่น้องเอ้ยมันจะใส่สุกมือ โอ้ ปวดนะ อู้ อู้ ปลาคอใหญ่พี่น้อง พี่น้องเอ้ยเกิดมาไม่เคยพอเคยเห็น มึงเนี่ย โอ้ เป็นตะยาน ตายตายไปกระยานได้เลยมึงที่ผูกเด้อมึงเด้อ ผู นี่แต่ปลาเบิดเลยนี่ ทีเดียวน้อยเดียวเนอะ มึงที่ผูกผูก ปลาโถ เมื่อสิปีแบบนี้ให้เบิ่งเด้อ ผู นี่ปลาคอใหญ่ที่พี่น้อง ปลาสำคัญเอาเอผู นี่นี่นี่ แค่ที่แค่มันยังหน่อยกูอ่ะ อู้ไหนสามสี่โล ปูง่ายนะพี่ แต่เพราะมันดึงบ่ขึ้น อ๋อโทษ มีแต่ประคองดิพี่พี่พี่ ผู้ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้ โหดร้ายพี่น้องเลย โอ้ ปลาเบิร์ดนี่มีแต่ปลาเบิร์ดเนาะ กินอย่างน้อยเดียวเลย เนื้อสีหน้าให้เบิ่งเนอะเบิ่งกันจะยากพี่น้องคลิปนี้ หนึ่ง สอง สาม อู้ พี่น้อง ปลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู้ สี่ตัวน่ะ ห้า หก มาบอกตัวน้อย หกเลยครับเจ็ด แปด เก้า สิบ นี่จะประคอพี่น้องเลย โอ้ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ออกมาเถอะหน่อยพี่น้องที่โดด สิบแปด สิบเก้า เก้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด ร้อยมารับ สิบเก้า สามสิบสามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด โอ้ เต็มอยู่สามสิบแปด สิบเก้า สี่สิบ โอ้นับก็ชิบไว้เลยพี่น้องเลย มันลายแห้ง โอ้โห ป้า พี่น้อง เฮ้ย ว่าละร้อยสองร้อยได้พี่พี่น้องพอๆนี่ ถึงได้สองร้อย นี่เอาเขาสี่ห้าสิบละ เอา โอ้ยความลายพี่น้อง มาเด้อพยากกินปลาพี่น้องเอ้ย นะครับพยากสั่งปลาเนาะเดี๋ยวเสร็จปลาแห้งฝากไปพังไทยกันพี่น้อง พังไทยพังเบียดพังยังสั่งในเวิร์ดพี่น้อง พยากไรเนาะ ปลาคอหรือว่าปลา เพื่อนฟังไทยเพื่อนไปเนาะ บ้านบ่เอเอิ้นปลาคอเนาะ ปลาทุก ความลายลาย จนตกใจบางอย่างนี่ คือสีลงเป็นแบบเป็นหมู่วัดเดียวนะพี่น้อง
โอเค
เฮ้ยหง
ได้ได้บ่
โอ้ได้อยู่
ว่าขึ้นมาไต่
เนาะ
เรื่องเลย
ฮะ
เรื่องเลย
เออ
แล้วก็หาคือ
โอ้ก็เป็น
ฮะ
จะจะขึ้นกระสอบได้นี่
พูดก็ไม่เหลือ
เออบาทเดียวนี่ เฮ้ย
คือคัดถึงแน่เนาะ
เออ คนที่คนที่ยะนี่มันมันได้ได้
เนาะ
เนาะจะมาขึ้น มันจะโผล่
เป็นตะมวนเนาะ
ยังยังครึ่งหนึ่งไม่อยู่ ค่อยได้แห้งสีได้
ฮะ
ค่อยได้แห้งสีได้
เอากันยังบาบาทละครึ่งสอง
เออ ทางของข่อยบุเคยได้ยังไงได้
ป้ายี่ดูกากูดีเลยยี่ดูแหน่ป้ากู
เออ
เฮ้ย
นี่กูว่าแล้วนี่
มาเดี๋ยวก่อน ถ้าเป็นตะมวนเนาะ บุญเนาะ
บาทเดียว
สาบปลา
ดูดิ
ถึงปลาลูกแหน่เนาะ ปลา มีอยู่สองสามร้อยเนาะสองร้อย บอกพ่อพ่อตัวนี้
ถ้าเขาไม่เอาอย่างดิ
บอกถ้าสิบอกไง บอกบอก
บอกมันนะ
อืมว่า ป้าถือนักเดียว
เขาจะว่าถือบ่
เพราะเขาเตาะเนาะ
โอ้
ตัวนั้นเขากะไข่คนใบของพอคันมาน้ำพอดีกะสีมวนคือกันนั่นเด้ มันยามบ่ไรมันดีผัว
อยู่กับยามันโดดนี่ก็ได้เก็บเขาเก็บ
โอ้ยบ่โหลดเฮากินเอาโปกไว้ มันจังบ่โหลดปลารดก็ถืออยู่เนาะ
โอเค
ปลาลูกก็ถือ ปีนี้ถนัด
เพราะว่าหัวปีเข้ามาปลาดิเนาะ
มัน มันอันนั้นมันหัวกะน้ำมีเธอเดียวนี่
แม่น หัวปีก็ไม่ใครได้ปลา
อืม ครับครับ มวนเนาะ
แต่เที่ยวกันได้เดียวก็บ่จะม่วนนะก่อน
เออ
แล้วตัวนี้ได้สบาย
อันนี้ห่วยมันบ่จักเมื่อยแล้วมัน เป็นกลางคืนก็บ่จักนอนซะ เนาะ
มาต่อพี่น้องเลย มาสิได้ สบาย นี่คือว่าหมอข้างลำนี่เนาะตัวนี้ ของเรา มุ้ยแนวใส่พอเมื่อแนวใส่เมื่อเมื่อไร นี่จะตัวใหญ่พี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่ก็ถือเนาะ เพราะว่า บ่เคยเห็นแบบนี้จักเถื่อตั้งแต่บ่เอเฮ็ดคลิปมาบ่เคยอะไรหลายๆปานนี่ เพราะว่าแต่แต่เถื่อมันสิถือคนถือว่าละสิบละเศร้าเนาะสิบเศร้าโตนะ อย่างละสิบเศร้าโตพอพอบ่รู้สิบเศร้าโตถือ อันนี้ถือ สี่ห้าร้อย บ่เคยเห็นเนาะถือหลายปานนี่ที่มันสิจิบหน่อยคือบ่าวเอคันจิบใหญ่คือทางลุ่มเขาเนาะบ่งครัวนะพี่น้อง แค่สิบ่รับบาดละเครื่องสอบคุณบ่ ตัวนั้นแห้งไงเนาะตัวเอเอาเข้าไป พิธีพ่ออีแม่พี่น้องเอ้ยประคอค่ะ คลิปนี้เบิ่งกันไปยาวๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวใส่ซุปมือว่ะ ลูกจับนะ ขอบใจเนาะสำหรับอายุมีกาฝากซุปมือมาให้พี่น้องเลยพอได้จับปลาลูกงามนี่พี่น้องเป็นว่ามันสะดวกสบาย นี่ โอ้ จับก็ง่ายเนาะพอดีเหนียวมือดี โอ้ก็สินับมันคือบางอย่างนับบ่ไหวดอกพี่น้อง มันหลายหลาย เดี๋ยวจะประคอก่อนเนาะปลาดุกปลาไปก่อนแล้วที่แยกกันนะอย่ามันเต็งกันอย่ามันตาย นี่จะประคอ คือจะได้กระมูดพี่น้องเลย
อ่าเขาบอกอยู่แล้ว
พี่พ่อย่ามึงย่านี่ดิ
โอ้ยได้
ได้บ่
เออ
อย่ามัน
ไม่เลยเสือ
ที่มันไปพวกใหญ่มันไปทันที
ไม่เลยบอก
อันนี้ย่างอยู่ตัวนี้ตัวใหญ่ย่างอยู่ นี่ตัวน้อยก็ขายแค่นี้มันไป
โอ้ตัวนี้
เออ
จะก็
พอได้อยู่ดอกพอได้เก็บอยู่
มาเรียกระวังนั่นหรือเนาะ
เออยังมาเด้ออยู่น้ำ
ฮะ
น้ำยังมาเด้ออยู่
อะไรก่อน ไปไปไปแรกไปกับไหนดิ ไปกับปะโคเนาะ ใช่ไหมก็ตัวไปใช้
เมื่อเอาใหญ่นี่
บางทีอะไรเนาะ
อืม
ยากเนี่ย
ฮะ
ที่จะได้ดัก
เอาเลยเลยพี่ด้วย ป้าพี่น้องเมืองแน่
อ๋อ
พอดีเครื่องสอบเนาะบาทเดียว
ปลาข้าวก็มีอยู่อ่ะ
เออเห็นบ่นี่ดิ นี่นะตัวนี้นี่นี่ ปลาตัว ใหญ่กว่าแค่มาเองนึงนี่ พอดีเครื่องหนึ่งเลย เครื่องสอบบาทเดียวเดี๋ยวมารอรุ่นอีกบาทหนึ่งมันจะถือซ้ำเก่าอยู่บ่เนาะ ฮะ
เราไปเลาะ
มันก็กลัวแหละเนาะ
เบิ้ง
นี่บาทเดียวนี่
นี่จะปลาข้อป่ะ
เออก็พอแล้วเนาะ
เลาะปลาข้อเนาะ
นี่พี่น้อง เดี๋ยวเขาที่เดี๋ยวเอาปลาดุกกันหน่อยเนาะปลาดุกกันได้เติบอยู่เนาะ
นี่ปลาดุกแล้วเนาะ
เออ ฮ่ามาพี่น้องเอ้ย รอบใบกันยังคือเก่าอยู่เนาะ ยังมานอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิมานสำใด ได้กับมานรอบนั้น เบิ่งที่ผูกพี่น้องอ้าโธ่ ผู้ผู้ ผู้มึงมีขี้เหงื่อพอดีพี่น้อง ผู้ อ้าโธ่ ผู้ ปลาคอเวิร์ดนี่ นี่คือกองพี่เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่โอ้ เอาขี้เหงื่อพวกไว้พี่น้อง อย่าเพิ่นโดด เอาว่าเอาขี้เหงื่อพวกไว้จะบ่โดด เดี๋ยวบอยสิมา จับให้เบิ่งเด้อ ยามแล้ว ปลาโธ่ตัวนี้แห้งไงพี่น้อง จนสั่นไหลทุได้จนสั่น เฮ้ย รอบที่สองเนาะพี่น้องพ่อว่าเอวเมื่อไร คุยจะสิเต็มกระสอบเนาะ ปลาเราแก่เมื่อ ย่อหัวไหลพี่น้องเลยมันหนัก จะสิเต็ม ควบมันลายมาปีนี้ปลาควบลายอีดี ยามบาทหนึ่งเนาะ พี่น้องเลย นี่กับปลาขาวเนาะ ที่เขาคอยเก็บตัวปลาซิวห้องบ่ได้เอาพี่น้องปลาน้อยๆเนี่ยในห้องบ่ได้เอาเนาะเอาแต่ปลารสแต่ว่าปลาเนี่ยมันอันนี้ ไปพี่น้องเอ้ยได้พยายามอีกบาทหนึ่งเนาะมาสิมานอยู่บ่เนาะ มาเบิ่งพี่น้องเอ้ยสิว่าจักดอกจักดอก กับมานคือเก่าผู้ เต็มคือเก่า เดี๋ยวไปสิแกะให้เบิ่งเนาะ บางอย่างนี่พอเอาเมื่อน่ะเครื่องกระสอบ นี่ ไปถอให้เบิ่งเต็มเต็มเลยโอ้ทุก น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยฝุ่นพี่น้อง ฝุ่นสวยอยู่ฝุ่น กล้องนี่ก็มีนี่นี่ผู้ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ตู้โก้ไป โก้ไปโก้ไป กูไรได้โหลดได้นี่ โอ้ พิทยานไว้ท้ายลาย เนี่ยเวิร์กรอบนี้พี่น้อง ปลาทุก ประมาณซ้ำซ้ำเก่าพี่น้องหรือว่าลายกว่าเก่าเนาะ เมืองนี้พี่น้อง รอบนี้เนาะหลังจากอีพอเราเอาไปเมื่อแล้ว เที่ยวเดียว ปลาทุก นี่แต่ตัวงามพี่น้องเลย นี่ดิ เครื่องกระสอบคือเก่าที่ตัวใหญ่ๆเนาะ นี่ ประมาณสิบกิโล สิบหรือเก้าโลนี่แหละ ได้เติบหมูรวมปลาลูกนะน้องปลาลูกก็ได้อยู่ประมาณสิบเก้าตัวเนาะ แน่นี่ เดี๋ยวสิโทรบอก พ่อคนมาเอาเนาะเพราะว่าครั้งไม่ได้กับสิตายพี่น้องเลย โอ้แต่สะอ่อนถือเอียงก็ถือเหลือเกินพี่น้อง นี่ บางอย่างบอเอดึงกันยังไงนี่เนาะแต่บริทายพี่น้องเบิ่งเพราะว่าแบตบอเอ มันสิเบิร์ดพี่น้องเลยเหลือสามสี่เปอร์เซ็นต์หนึ่งเราบริทายพี่น้องเบิ่งก็ได้จะตัดสินใจทายรอบสุดท้ายซะ นี่ ลายแห้งดีพี่น้องแต่สะอ่อนเนาะบ่เคยแต่บอเอเฮ็ดจิ๊บมากก็บ่เคยได้ลายปั่นจักเถื่อ คิดว่ามันสิบ่ได้ มาได้มาได้ปีนี่โอ้ยคือว่า คักกันนะพี่น้องเอ้ย เห็ดไว้สวยอยู่ที่ผู้ ปลา พอเมื่อกระสอบหนึ่งนะ น้องเอาเมื่อกระซองแล้วพี่น้องเอ้ย ใครไรสนใจทักมาเด้อพี่น้องเอ้ยในเฟซบาวเอเนาะ บาวเอสิพากเมื่อให้พี่น้องเอ้ยบ่คิดเงินหรอก ให้กินซื่อๆนี่แหละ มันไก่เฮือนเคียกับทักมาพี่น้องถ้าอยาก มาพี่น้องรอบสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวเอสิโทรให้เบิ่งเราจะเสียโทรศัพท์เมื่อสากไว้เลยพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์เบิดแบตเนาะ ปาดทุกคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ โห นี่แต่ปลาล้วนพี่น้องเอ้ย โอ้ เงียบบ่มีเนาะปลาล้วนๆ เอาพกไปก่อนมันสิโดดเนาะโดดบ่ได้ นั่นนั่นนั่น โอ้ อ่า โดดบ่ได้ เนี่ยพี่น้องเอ้ยก็สิ อยู่นี่ประจำเนาะ เฮ้ยก็สิขอปิดคลิปมาเพียงสมิเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแบตเบิดเลยเนาะพอกันมาแรงพี่น้องเดี๋ยวบอยเอสิถ่ายให้เบิ่งเนาะกันได้มา จะได้กับฝากเป็นแรงใจบอยเอเด้อพี่น้องบ๊ายบายพอกันนี้มาแรงพี่น้องบ๊ายบาย